ครับกำลังขัวอยู่ครับผม ของวันนั้นครับ ของเก่าได้แจจองฟีดไว้ ได้กบหลำมาตัวหนึ่ง เขาแล้ว ตำครับผมวันนี้ ดังไฟก่อนครับผม
เรียงกันได้เป็น10พุ่นแหละ
มกมะเขือกันครับผมไป พ่อเมียงครับผม
คือบ่เอาขั้วย้อนหยังฮู้วะสุดท้ายเฮ็ดข้างบ้าน
ขึ้นเป็นหลักร้อยเนาะ
ย่างทีละชุดครับผม
อุ้ยขึ้นสอบมา500
ครับสักหน่อยครับผม
เอาเป็นถุงเป็นถุงไปขายเนี่ย ขายบ่ได้ก็ถิ่มมาตามมัน
สีสวยงามครับผม
โจเอาไปเฮ็ดปุ๋ย
ตอนนี้ก็พร้อมตำแล้วครับผม วัตถุดิบพร้อม หนักไปเลยนะ เยอะไปวะ
โรคไตนะครับ
ออกกัน กบมันเยอะมันก็จะเค็มหน่อยนึง เนี่ยขาดความมั่นใจเลยตอนนี้ เอายัง
เอาแล้วถ่ายนานแล้ว
ไป ใส่เกียร์ลงไปครับผม ขา หอมบัว หอมเตรียม เดี๋ยวมะเขือใส่มาลุ้นนะครับผม ล่วงล่วงล่วง อยากแล้วใส่เขียดลงไหมครับผม เอาลืมใส่พริกกับพี่เนี่ยอย่าไปกินเยอะ <laughs> กินหลายแล้วจะได้ครับผม ลืมไม่ค่อยครับผม เดี๋ยวใส่พริกใส่พริก สูตรไหนเนี่ย นี่แบบสูตรแบบคนเหนือนะครับคนเมียง จะทำให้พอและช่างไผ่กินนะครับผม ใส่เขียดลงไหมครับผม ฟูฟู ตำเขียดให้เรียก่อนเดี๋ยวมะเขือใส่มาลุ้นครับผม มันจะยอมเงียบ ฐานไม่ค่อยแน่นครับผม ครอบเซิร์ฟครับผม
เอาที่ไหนกันมานึง 13%ครับ ชาร์จบ่ค่อยเข้าโทรศัพท์กับมือสองกับมือสาม
ว้า สวยงามครับผม
ไม่ได้ถ่าย ยูทูบ
ได้อยู่ด้วยครับหนึ่งครับผม
ยูทูบ
สียังบ่เหมือนตั้งบ้านเฮาป่ะ สีไม่ค่อยเหมือนพี่แต่ได้นะ ชิมกัน พร้อมเสิร์ฟครับผม ลาบลงไปลาบลงไป ตามมะเขือจะมา ไปก่อนครับผมแขกมาเยือน ปั่นไปเลยโหลีลาแล้วลีลา
จ้วงจ้วง
จ้วงไป นั่นละ สวยงาม เดี๋ยวชิมก่อนดิได้แล้วใจเย็นก่อนดิ <laughs> พอได้ปะตามแบบเนื้อ
อร่อยครับผม
เนี่ยเป็นไงล่ะ
อีสานครับผมอีสานลูกอีสาน
อีสานแต่ว่า
กินอาหารเหนือครับผม
อาหารเหนือนะ ตามด้วยท่านผอครับผม เนี่ยมีตับมีอะไรมาด้วยเนี่ยใส่มาเนี่ย เต็มคำ ได้ไหม <laughs> เมคไปก่อนน้องทำเนี่ย มีสะเดาด้วย วันนี้ผมมีผักกับนะครับผม ได้สะเดามา
เหมาะขนาด
เป็นจะได้บ้างมาขนาด
เหมาะขนาด
เอาอย่างนี้
เอาแล้ว
พร้อมแล้วผม ขาอุ้ยไปก่อน กินตำเขียด องค์ลงควายนอน คำใหญ่ไหมพี่น่าเกลียดป่ะ
นั่นดิ
ไป สุดยอดฝีมือตัวเองสุดยอดครับผม ขากบครับผม ซองเองกินเองทำเองชมกันเองครับผม วันนี้ก็ถือว่าสุดยอด มาทำอาหารให้ ขอเอาเดียวกับ ข้างไผ่มา คนอีสานกินบ้าง ขออนุญาต ลาไปกินตำเขียดก่อนครับผมสวัสดีครับ
ไม่เผ็ดหรอกบ้านผมกินเผ็ด
ไม่ว่าถ้ามันเป็นเกลือสมุทรอ่ะมันจะพอได้อยู่มัน เป็นพี่กับสไตล์พี่กับใส่ อ๋อกินไหมเนี่ย มานะ ใส่ไป นี่ขาย่างแบบ กบข้ามปี
พี่ก็จะใส่ปลาร้าใส่มะนาว
แล้วใส่ปลาร้าก็จะได้รสชาติไปทางอีสานแต่ไม่รู้บ้าน พี่ใส่ขากันหรือเปล่าไง